อ้าวหนูน้อยหมวกแดง
จ้ะ
หมูน้อยหมวกแดงมาทำอะไร โอ้โหยก
เอาเงินจ้ะ
เอาเงิน <laughs> ยกผ้ามาจากไหนเนี่ยหมูจากหิ้งพระบนบ้านเหรอ
จ้าจ้ะ
โอ้โหสุดยอดจริง ๆ เลยโอ้โหเก่ากึกเลยจะเอากี่บาท หมูน้อยหมวกแดง
20 บาทจ้ะ
20เหรอ
จ้ะ
โอ้โหชัวร์นะนี่ เอามา20กันแลกกับปากกาเหรอ
จ้า
โอ้โหทำไมคุณเป็นคนดีอย่างนี้เลยอุ้ยแว่นหลุด
จ้า 20 บาทจ้ะ
20 บาทเหรอ นี่พระพุทธคุณดีไหม
ดีค่ะ
ดีมากขนาดไหนแบบไหนบรรยายพุทธคุณหน่อย
จ้ะ ดีมากค่ะ
ดีมากนะ โอ้โหเมตตามหานิยม
จ้ะสาธุสาธุ
สาธุโอ้โห20 บาทขอบใจมากก้อยก้อยไม่ได้ขโมยใครมาแล้วนะก้อยนะ
บอจ้ะ
ไม่ได้ขโมยนะโอ้โหสุดยอดจริง ๆ เลยนานอะไรอีกอะโอ้โหไปเอามาใหม่นะก้อยนะโอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โหหมูน้อยหมวกแดงเอาพระบูชามาให้สุดยอดจริง ๆ เลยก้อยก้อยกูรักมึงมากเลยเพื่อนโอ้ย สวยงาม